แล้วก็วันนี้เป็นการแข่งขันที่มันมันรู้สึกว่ามันสมบูรณ์แบบมาก
แล้วเรามาคบกันไหมแล้วเรามารักกันไหมลองไหมลองแล แล้วเรามาคบกันไหมแล้วเรามารักกันไหมลองไหมลองแล
สวัสดีครับผมชื่อธัญนะครับก็ในฐานะแชมป์เก่าวันนี้มารักษาแชมป์นะครับผมเป็นคนจังหวัดพังงาครับ ทำอาชีพ ร้องเพลง ก็คนครั้งที่แล้วก็ที่ได้แชมป์ไป คนรู้จัก ขึ้นกว่าเดิม จากที่คนไม่เคยรู้จักชื่อก็มีคนรู้จักชื่อบ้างก็ก็ได้เพิ่มครับค่าตัวก็ได้เพิ่ม
เธอไม่รู้จักฉันฉันไม่รู้จักเธอพูดอย่างนี้ได้ไงเธอพูดอย่างนี้ได้ไง มาหาว่าฉันเจ้าชู้มาหาว่าฉันชี้โง่และนอและนอ
เป็นแชมป์และกดดันไหมก็ มัน บอกไม่ถูกครับ